สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์ Lakkaew อมโลสถ ในรายการออมสินความคิด ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นข้อคิดจากบทเพลงพระราชนิพนธ์ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเพลง แสงเทียนนะครับแสงเทียนท่านก็คงเคยฟังกันมา นานแล้วนะครับแต่เราจะมาวิเคราะห์รายละเอียด นะฮะเล่าให้ฟังว่าแต่ละเนื้อหาแต่ละตอนนั้นเป็นอย่างไร น่าจะเป็นประโยชน์ตามสมควร เพลงแสงเทียนเริ่มต้นด้วยจุดเทียนบวงสรวงปวงเทพเจ้า สวดมนต์ค่ำเช้าถึงคราวละทม ละทมทนโอ้ชีวิตหนอล้วนรอความตายทุกคน หลีกไปไม่พ้นทุกทนอาทรร้อนใจเอาละครับเพลงนี้มีความหมายอย่างไรจุดเทียนบวงสรวงเทพเจ้าอันนี้ก็คือทั่วไป นะในเราในบ้านในเมืองเราก็มีจุดเทียนจุดธูปจุดเทียนไหว้พระสงฆ์องค์เจ้าแต่ในบทเพลงนี้บอกว่าจุดเทียนบวงสรวงทั้งปวงเกี่ยวกับเทพเจ้าเบื้องบน สวดมนต์ ค่ำเช้าถึงคราวระทมทน ถึงข่าวระทุกข์ระทมทนก็คือเวลาเรา ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบายลูกป่วยหรือเจ็บหรืออาการสาหัสเนี่ยเนี่ยปกติก็สวดมนต์ไว้ก่อนนี่เป็นชาวพุทธนะที่ทั่วๆไปที่ทำกันสวดมนต์ค่ำเช้าถึงข่าวละทมทนโอ้ชีวิตหนอล้วนรอความตายกันทุกคน อันนี้เข้าสัจธรรมแล้ว โอ้ชีวิตหนอล้วนรอความตายกันทุกคนหลีกไปไม่พ้นทุกทนอาทร ร้อนใจ ประโยคสุดท้ายนี่แหละครับ โอ้ชีวิตหนอล้วนรอความตายกันทุกคนคือชีวิตเนี่ย ตามหลักพระพุทธศาสนา เมื่อสตาร์ทมันก็มี stop เมื่อเกิดมันก็ต้องมีแก่มีเจ็บมีตายเกิดตายเลยก็มี เกิดแล้วแก่ก็มีแล้วตายก็มีเกิดแล้วหนุ่มแล้วเจ็บแล้วตายก็มีแต่ยังไงก็แล้วแต่มีเกิดก็ต้องมีตาย เพราะฉะนั้นในบทเพลงนี้บอกโอ้ชีวิตหนอล้วนรอความตายกันทุกคนเนี่ยฟังให้ดีนะครับรอความตายหลีกไปไม่พ้นทุกทนอาทรร้อนใจไม่มีใครหนีพ้นไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นเราหนีไม่พ้นทุกคนทีนี้ในบทเพลงนี้เพียงแต่เปรยมา ต้นๆเท่านั้น ว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาชีวิตเราเนี่ยไม่มีความแน่นอนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเนี่ยมีความตายหลีกหนีไม่พ้นนี่ก็เปรยคล้ายๆว่า intro นำเรื่องขึ้นมาอ้าวเรามาดูอีกวรรคหนึ่ง ต่างคนเกิดแล้วตายไป ชดใช้เวรกรรมจากจร นิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยง เสี่ยงบุญกรรม ทุกคนเคยทำกรรมไว้ก่อนโอ้โห นี่เริ่มเข้าเมื่อกี้ตายนี่คือเข้ากฎแห่งกรรม ต่างคนต่างเกิดแล้วก็ตายไป เห็นไหมครับท่านก็ยังไม่ได้อะไรมากคือเกิด มาแล้วก็ตายไป ชดใช้เวรกรรมจากจร เอาละชดใช้เวรกรรมก็คือใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับตอบไปฆ่าเขาก็โดนฆ่าตอบไปยืมไม่ได้ใช้เงินต้องก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินไปทำอะไรไว้ก็ต้องใช้ หลายคนบอกว่าเออไม่ใช้กรรมได้ไหม ใช้มันก็ได้จบพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาเราได้โดนกรรมมาเล่นงานไม่ว่าจะอุบัติเหตุหรือพ่อตายแม่ตายหรือตัวเองเนี่ยให้ถือว่าเราได้ ใช้กรรมไป นะที่ที่เราทำมาใช้เวรใช้กรรมไปชดใช้เวรกรรมจำจากจรเพราะฉะนั้นใครเกิดมาไม่มีกรรมไม่มีแล้วครับพระพุทธเจ้าเอาพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างดีกว่า นะใน ในเรื่องราว พุทธประวัติ หรือในเรื่อง ราวที่พระพุทธเจ้าท่านเล่าเองว่าแต่ละช็อตแต่ละช็อตในชีวิตอ่ะท่านก็ไปทำเวรทำกรรมอะไรทำไมโดนช้าง นาฬคีลิงมาอย่างนี้เพราะอดีตท่านเคยเกิดเป็นควานช้างและไปไล่ขวิดพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ทำไมจะดื่มน้ำนิดเดียวพระอานนท์ยังเห็นเป็นน้ำขุ่นก็เพราะเคยเกิดเป็นนายโคบาลแล้วไปตีเอาแส้ไปตี ไม่ให้ ไม่ให้วัวไม่ให้อะไรกินน้ำท่านยังต้องมาจนใกล้จะอวสานใกล้จะปรินิพพานจะดื่มน้ำสักหน่อยฉันน้ำยังฉันไม่ได้พระอานนท์บอกน้ำขุ่นเห็นไหมนี่พระพุทธเจ้าเล่าเองนะครับเพราะคนเราเนี่ยมีกรรมมากกรรมน้อยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นวิธีหนีกรรมก็คือให้ทำความดีไว้เยอะๆหนีได้มากได้น้อยก็แล้วแต่แต่ถ้าเราทำทำได้เยอะเหมือนองคุลิมาเนี่ยฆ่าคนไว้เยอะเนี่ยทำกรรมไว้เยอะแต่พอเป็นพระอรหันต์แล้วเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งใช้หนี้หมดเนี่ยใช้หนี้หมดถึงจะตายไปก็หมดหนี้หมดสินเพราะเป็นพระอรหันต์แล้วนี่ใช่ไหมเนี่ยชดใช้กรรมจากจร นิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยงเสี่ยงบุญกรรมชัดไหมครับ นิจจังก็คือความไม่แน่นอนของชีวิตนะสังขารไม่เที่ยงมันจะเที่ยงได้ยังไงนะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็แก่เหี่ยวอย่างผมเมื่อก่อนอ้อๆห้าสิบก็ยังดีอันนี้หกสิบกว่ามันก็เริ่ม ตะวันบ่ายโมงสองโมงสามโมงเย็นแล้วตอนนี้มันก็ไปบ่ายแล้ว เดี๋ยวก็บ่ายสองบ่ายสามจนกระทั่งหกโมงเย็นก็เข้าหลืบไปมันเหมือนลิเกละครเนี่ยที่หลวงตาท่านว่าเนี่ย นะเราเกิดมาเนี่ยมันเหมือนโรงละครปวงนิกรเราท่านเกิดมาต่างไล่ลามตามทีท่าตามลีลาของบทละครบางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุขบางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อน มีรักมีล้างมีจากมีจรพอจบละครชีวิตก็ลาพอจบละครเล่นละจบ จบนี่ถ้ายัง มีกิเลสอยู่ก็ต้องกลับมาเกิดถ้าหมดกิเลสก็ไม่ต้องเกิดแต่ยังมีกิเลสก็ต้องวนเวียนอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นที่เรามานั่งฟังผมอยู่ผมเองเนี่ยมันยังมีกิเลสอยู่ทั้งนั้นแหละถ้าหมดกิเลสก็คือจบกันอาสวะกิเลสสิ้นไปก็จบกันไม่ต้องกลับมาเกิดแต่ได้ตราบใดยังมีกิเลสมากกิเลสน้อยอะไรก็แล้วแต่ยังต้องกลับมาเกิดนิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยงเสี่ยงบุญกรรมเนี่ยมีทั้งบุญกรรมแต่ที่กรรมเนี่ยแปลว่าการกระทำทำดีก็กุศลกรรมทำไม่ดีก็เรียกอกุศลกรรม ทุกคนเคยทำกรรมไว้ก่อนชัดเจนหรือยังครับนี่ครับพระองค์ท่านบอกทุกคนเคยทำกรรมไว้ก่อนเพราะจะเกิดเป็นมนุษย์ไง เป็นเทวดาเป็นพรหมอะไรยังเกิดเนี่ยยังต้องมีกรรม เป็นเทวดาอย่าคิดว่าดีนะหมดหมดอะไรหมดบุญวาสนาไม่ชั้นพรหมยังเกิดเป็นลูกหมูได้เลยเทวดาก็เกิดเป็นคนเรานี่แหละที่มาจากเทวดาก็เยอะแยะไปชอบทำบุญทำกุศลยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข มีเงินมีทองมีร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยพวกนี้มาจากเทวดาพวกมาจากสัตว์นรกก็มี <laughs> เยอะแยะพวกมาจากเปรตก็มี <laughs> พวกชอบขออยู่เรื่อยเนี่ยพวกมาจากเปรต เพราะนั้นทุกคนเคยทำกรรมเอาไว้ก่อนเพราะฉะนั้นจำไว้เลยมีกรรมอยู่แล้วเนี่ยพระเจ้าจะยังมีเทวทัตก็มีพระอานนท์ก็มีทุกคนเนี่ยแต่พอเป็นพระอรหันต์แล้วก็ เรียกว่าถูกหวยไปนะครับ เชิญปวงเทวดา ข้าไหว้วอนนะ เชิญปวงเทวดาข้าไหว้วอนขอพรคุ้มไปชีวิตหน้า เห็นหรือยัง พระองค์บอกขอขอคุ้มกันไปชีวิตหน้าทนทรมานมามากแล้วจะกราบลาหนีปวงโรคาที่เบียดเบียนโอ้โหเพลงนี้ถ้าช้าๆไปเรื่อยๆธรรมะล้วนๆเลยธรรมะเกี่ยวกับตัวตนเลยเชิญปวงเทวดาเข้าไหว้วอนเนี่ยเอาละวอนเทวดาแล้วขอพรคุ้มไปชีวิตหน้า ขอให้ไปชีวิตหน้าดีขึ้นดีกว่าเก่าดีขึ้นนะขอพรคุ้มไปชีวิตพรที่พระเจ้าท่านให้นะจำเอาไว้เลยอายุวันนะสุขาภละนะอายุยืนใครก็อยากอายุยืนวันนะผิวพรรณผ่องใสสุขะมีความสุข ร่างกายแข็งแรงดีพละพละกำลัง อายุวันนะสุขะพละเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่พระเจ้าท่านอยากให้พรก็สามสี่ประการใครมีก็มีความสุขนะครับ ทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา หนีปวงโรคาที่เบียดเบียนเห็นไหม หนีปวงโรคาที่เบียดเบียนโรคภัยไข้เจ็บเวลาคนเจ็บไข้ได้ป่วยถึงโดดตึกตายกันถึงยอมเอาน้ำเกลือออกยอมตายเพราะมันทรมานนะคนป่วยคนเจ็บเนี่ยทรมานผมก็เคยป่วยเคยเจ็บกระดูกทับเส้นประสาทแต่ยังไม่คิดจะฆ่าตัวตายเพราะการฆ่าตัวตายมันก็ต้องฆ่าอีกครับเป็นกรรมชนิดหนึ่งกรรมใหญ่ด้วย นะชีวิตคนอื่นยังสำคัญและชีวิตเรานี่ยิ่งสำคัญเรายังฆ่าได้เนี่ยอันตรายพระเจ้าบอกมันจะเกิดกันอีกไม่รู้เท่าไหร่ชาติเลย เพราะฉะนั้นมันทรมานมาแล้วอยากกราบลา หนีปวงโรคาที่เบียดเบียนเนี่ยโอ้โหเห็นภาพเลยนะครับคนที่ป่วยที่เจ็บตอนนี้ ในแผ่นดินนี้มีใครไม่เจ็บไม่ป่วยมันก็มีแต่มียังพอเดินได้นี่ก็มีเป็นโรคเยอะแยะบางคนก็โรค ไทรอยด์ไทจมโรคลักกระปิดแล้วก็เปิดเบาหวานความดันโรค ตีบโอ้โหเยอะแยะเลยนะในร่างกายเราเนี่ยมันพร้อมที่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่แล้วเพราะฉะนั้นชีวิตก็อย่าประมาทเลยนะในหลวงท่านก็มาเตือนด้วยบทเพลงแล้วนะอย่าไปประมาทกับชีวิตนะ นี่ อีกวรรคหนึ่งนะครับ แสงแววชีวาเปรียบแสงเทียน เอาละครับเข้าแสงเทียนแล้วแสงแววชีวาเหมือนแสงเทียนเปรียบเทียนสิ้นแสงยามแรงลมเป่า หมายความว่าไงครับ เปรียบเทียนสิ้นแสงยามแรงลมเป่าเวลาลมมันเป่าแรงๆก็ไปครับเทียนดับ แสงแวววาวชีวิตเปรียบแสงเทียนก็คือตัวเราเหมือนกับเทียนไขด้ามหนึ่งเมื่อจุดมันก็จะค่อยๆเทียนมันก็จะละลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆชีวิตเราเมื่อเกิดมาปุ๊บมันก็ละลายไปจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีเป็นแก่เป็นเฒ่างอม ไส้ตะเกียงหมดเทียนหมดจบกัน เนี่ยเปรียบเทียนสิ้นแสงยามแรงลมเป่าก็ต้องให้ดีนะครับเพราะคนเรามันมีกรรม นะบางที ที่ทางศาสนาพุทธเหมือนในตะเกียงอ่ะ ไส้หมดก็หมดอายุไขน้ำมันหมดก็หมดบุญ นะน้ำมันหมดไส้หมด อ่านี่กรรมไปแล้วตัดรอนไปแล้วยังอยู่ได้อ่าก็ยังมีแสงยังมีบุญหล่อเลี้ยงอยู่น้ำน้ำมันตะเกียงยังหล่ออยู่หรืออายุไขยังมีอยู่คือไส้ไส้ไขไส้เทียนไขยังมีอยู่ก็ยังมีอยู่แต่โดนแรงลมเป่าที่ในหลวงท่านว่าเนี่ยนะ เปรียบเทียนสิ้นแสงยามแรงลมเป่า อันนี้กรรมตัดรอนครับแรงลมเป่านี่กรรมตัดรอนก็คืออายุไขก็ยังมีนะบุญก็ยังมีกุศลยังมียังเดินไปเดินมายังหนุ่มยังสาว แรงลมเป่าก็คือกรรมตัดรอนเนี่ยก็คือคุณไปทำอะไรไว้เยอะในอดีตชาติมันเป่าทีเดียวพัวเลยครับไปที่ชอบเจ็ดศพร้อยศพยี่สิบศพนี่เขาเรียกแรงลมเป่าเขาเรียกว่ากรรมตัดรอนเห็นไหมครับ ชีพดับอับเฉาเหมือนเงาไร้ดวงเทียน แรงลมเป่าไปเหลืออะไรล่ะครับไม่มีใครเหลือเวลากรรมตัดรอนเขาเรียกกรรมตัดรอนเป็นกรรมชนิดหนึ่งที่อยู่ในเรื่องกฎแห่งกรรม ชีพดับอับเฉาเหมือนเงาไร้ดวงเทียนจบแล้วแรงลมเป่าพวดเดียวไปแล้วที่ชอบที่ชอบจะไม่ชอบอะไรก็ต้องไปนะครับต้องระวังนะครับกรรมตัดรอนนี่อันตรายที่สุดเราไม่รู้ เมื่อเราไม่รู้เราก็ต้องทำความดีเร่งทำขยันทำความดีความชั่วอย่าไปทำเด็ดขาดพระเจ้าท่านสอนอยู่สามเรื่องไม่ได้ยากอะไรเลยหนึ่งทำ ทำแต่ความดีสอง ทำอย่าทำความชั่วทำความดีทำจิตให้ผ่องใสก็เท่านั้นเอง บรรทัดหนึ่งจุดเทียนถวายหมายบนบูชาร้องเรียน <laughs> เห็นไหมจุดเทียนหมายถึงร้องเรียนชีวิตของลูกเนี่ยเกิดมาเนี่ยลำบากลำบนนะร้องเรียนอย่าเพิ่งมาเป่าเลยขอให้ได้ใช้กรรมใช้ทำงานทำบุญกุศลให้กับแผ่นดินทำงานให้กับสังคมหน่อยอย่าเพิ่งเป่าแรงเลยนะพระพรหมหรือเทวะเทวาเทวดาทั้งหลายอย่าเพิ่งมาพรวดพลาด เป่าแรงจนเทียนดับเมื่อเทียนดับก็ชีวิตก็ล่มสลายจบไปเล่นกันชาติหน้าแล้วไม่รู้จะเกิดเป็นอะไรอีกเกิดเป็นแมวเป็นหมาเป็นเป็ดเป็นไก่ก็ให้เขาเชือดอีก เกิดเป็นคนเนี่ยดีที่สุดแล้วบางคนไม่เข้าใจว่าทำไมเกิดเป็นคนมันดีดีดิเกิดเป็นคนไม่ถูกใครทำร้ายเราก็ทำบุญทำกุศลได้สัตว์เดรัจฉานทำไม่ได้ นะครับ อีกสักประโยคหนึ่งก็บอกว่า อ่า โรคภัยเบียดเบียนแสงเทียนลมพัดโบย โรครุมเร้าเร่าร้อนแรงโรยหัว หวนโหยอาวรณ์อ่อนใจ ทำบุญทำทานกันไว้เถิดเกิดเป็นคนโอ้โหเป็นไงครับผมพูดไปเมื่อกี้เองอันนี้เป็นประโยคในเพลงนะครับเพลงแสงเทียน โรคภัยเบียดเบียนแสงเทียนทานลมพัดโบย คือโรคภัยเบียดเบียนมันก็ใกล้แล้วไงใกล้อวสานแล้วไปนอนโรงพยาบาลมีสาย น้ำเกลือสายเลือดสายลมหายใจสายออกซิเจนเต็มไปหมดเลยไปดูตามโรงพยาบาล เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นล้านล้านเนี่ยคนไทยหกสิบกว่าล้านเนี่ยตอนนี้น่าจะเป็นหลายล้านเนี่ยที่นอนอยู่โรงพยาบาลเอาแค่โรคหัวใจเนี่ยก็เพียบแล้วครึ่งครึ่งแล้วเดี๋ยวนี้ตายกันง่ายเพราะโรคภัยเบียดเบียนแสงเทียนมันก็จะใกล้ลิบหลี่แล้ว โรครุมเร้าร้อนเล่าร้อนแรงโรย หวนโหยอาวรณ์อ่อนใจ ทำบุญทำทานกันไว้เถิดบรรทัดสุดท้ายที่ว่าเนี่ยทำบุญทำทานกันไว้เถิดเกิดเป็นคนชัดเจนหรือยังครับ ทำบุญทำทาน ก็คือบุญเนี้ยก็จะมีทานศีลภาวนาเนี่ยแหละบุญสามตัวบุญนี่คือตัวหลักพระเจ้าสอนแค่นี้ทานศีลภาวนา นะเกจิระดับหลังๆก็มาแบ่งกันเป็นเป็นสิบแหละ เป็นบุญญกริยาวัตถุมีสิบประการมีการอนุโมทนาบุญแล้วก็ช่วยเหลืองานอะไรต่างๆการสอนธรรมะก็ได้บุญการฟังธรรมะก็ได้บุญการ ช่วยเหลืออะไรเนี่ยมาเพิ่มเติมแต่จริงๆคือทานศีลภาวนาเพราะฉะนั้นในบทเพลงนี้ ของในหลวงพระองค์ท่านบอกว่าทำบุญทำทานไว้เถิดเกิดเป็นคน สำคัญเลยนะ หากไม่ทำบุญทำทานตายไปมันจะเสียดายว่าโอ้ยรู้อย่างนี้ทำมาสักก็ดี <laughs> ใช่ไหมอ้าว ช็อตสุดท้ายครับ ทำบุญทำทานไว้ทำไมครับในเพลงบอกว่าไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่เห็นไหมครับ ไว้ผจญชีวิตใหม่พอเกิดมาไอ้บุญที่เราทำเนี่ยมันติดตามหลังเป็นเงาตามตัวพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาคนตายเนี่ยมีบุญกับบาปเท่านั้นแหละ เราอยากให้บาปหรือบุญติดหลังเราเราเราก็อยากให้บุญบาปไม่อยากเมื่อไม่อยากก็อย่าทำพอทำแล้วมันติด ท่านจะไปขอร้องเทวะเทวานะไม่มีใครเขาให้เราทำด้วยมือของเรา เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านบอกว่าไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่มันจะได้มีบุญติดมาบ้างเป็นคนสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องง่อยเปี้ยเสียขาไม่ต้องตาบอดหูหนวกไม่ต้องอะไรแล้วก็ต้องไม่มีหนี้เก่าก็คือเกิดมาพ่อแม่ทำหนี้ไว้ให้เลยนั่นแหละคือหนี้เก่าเรา หรือบางคนเจ้าหนี้ละเก่าเราไปฆ่าเขาไว้ในอดีตชาติมันก็จะตามล้างตามเช็ดเราบางทีเราตายโดยไม่มีสาเหตุเพราะคุณก็ไปฆ่าเขาแบบไม่มีสาเหตุเหมือนที่พระเจ้าท่านเล่าในสมัยอดีตกาลในสมัยพุทธกาล เคยทำบุญทำคุณ ปางก่อนใดเห็นไหมครับเคยทำบุญทำคุณปางก่อนใดขอบุญคุ้มไปชีวิตหน้าโอ้โหชัดเจนมากขอบุญคุ้มไปชีวิตหน้าเอาบุญเนี่ยตามไปด้วยจะได้เกิดเป็นคนดีเป็นคนได้รับการศึกษาอยู่ดีมีสุขได้มีโอกาสต่อบุญไปเรื่อยๆทนทรมานมามากแล้วจะกราบลาโอ้โหไปไม่ไหวแล้วพระองค์ท่านบอกทนทรมานมามากแล้วจะกราบลาแสงเทียนบูชาจะดับพลัน แสงเทียนบูชาจะดับพลัน แสงเทียนบูชาดับลับไป จบ แสงเทียนก็คือชีวิตมนุษย์เมื่อสว่างไสวก็เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติเมื่อดับไปก็คือจบ นะฮะ ที่สมเด็จโตท่านบอกว่าเมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉนเมื่อจะมามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามาเพราะฉะนั้นบทเพลงแสงเทียนตั้งแต่ต้นจนจบคือกฎแห่งกรรม คือกฎแห่งกรรมครับกฎแห่งกรรมที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปและสุดท้ายเนี่ย กว่าจะลาลับขอทำบุญกุศล ไว้ประคองชีวิตเพื่อไปเกิดชาติหน้าจะได้มีบุญมีกุศลเอาไว้สานต่อชีวิตของเราเห็นหรือยังครับนี่คือเรื่องราวของบทเพลงที่ธรรมดาไม่ธรรมดา เพราะนั้นก็ขอฝากไว้กลับไปย้อนฟังบทเพลงแสงเทียนอีกครั้งแล้วจะเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้ทรงพระราชนิพนธ์เอาไว้ฝากลูกฝากหลานให้ได้ฟังฟังอย่างมีสติและก็มีปัญญาเราจะได้มีความสงบร่มเย็นเป็นสุขสำหรับวันนี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
จุดเทียนบวงสรวง ปวงเทพเจ้า สวดมนต์คำเช้าถึงคราวระทมทน โอชีวิตหนอ ล้วนรอความตายทุกคน หลีกไปไม่พ้น ทุกทนน่าทอนร้อนใจ ต่างคนเกิดแล้วตายไป ชดใช้เวรกรรมจากจร นิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยงเสี่ยงบุญกรรม ทุกคนเคยทำกรรมไว้ก่อน เชิญปวงเทวดาเข้าไหว้วอนขอพรคุ้มไปชีวิตหน้า ทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา นี้ปวงโรคาที่เบียดเบียนแสงแววชีวาเปรียบแสงเทียน เปรียบเทียนสิ้นแสงยามแรงลมเป่า ชีพดับอับเฉาเหมือนเงาไรดวงเทียน จุดเทียนถวายไม้บนบูชาร้องเรียน โรคภัยเบียดเบียน แสงเทียนทานลมพัดโบยโรคกลุ่มเราร้อนแรงโรย หวนโหยอาวรณ์อ่อนใจ ทำบุญทำทานกันไว้เธอเกิดเป็นคน ไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่ เคยทำบุญทำคุณปางก่อนใด ขอบุญคุ้มไปชีวิตหน้า ทนทรม นมามากแล้วจะกราบลา แสงเทียนบูชาจะดับพลันแสงเทียนบูชาดับลับไป เปรียบเทียนสิ้นแสงยามแรงลมเป่า ชีพดับอับเฉาเหมือนเงาไรดวงเทียน จุดเทียนถวายไม้บนบูชาร้องเรียน โรคภัยเบียดเบียนแสงเทียนทานลมพัดบอยโรครุมเราร้อนแรงรอย หวนโหยอาวรณ์อ่อนใจ ทำบุญทำทานกันไว้เถิดเกิดเป็นคน ไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่ เคยทำบุญทำคุณปางก่อนได้ ขอบุญคุ้มไปชีวิตหน้า ทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา แสงเทียนบูชาจะดับพลันแสงเทียนบูชาดับลับไป